ครับทุกคนครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่ที่วนอุทยานพนมสวายครับโอ้ยง่วงง่วงอยากนอนมาประซุ่มกันเลย นี่มากินกาแฟเพิ่นใช้เม็ดกาแฟสดเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟสดนะครับนี่ครับนี่เปิดเบิ่งครับครับ เพิ่นเอาไว้อยู่นี่ครับกาแฟ โอ้ใช้เม็ดกาแฟสดครับนี่นี่สุดยอดเลย นี่ นี่หอมแต่ครับ หอมหวนหวน อืม นี่ครับพี่น้องนอกจากเพิ่นมีกาแฟสดเพิ่นก็ยังมีตู้แช่ น้ำเย็นๆนะครับนี่ แล้วก็มีแนวอยู่แนวกินพร้อมเด้นี่ครับถ้าหิวก็แวะมาได้ครับ บ่แม่นเซเว่นอันนี้เป็นเทน
ของพวกเรา
พี่น้อง
เอานมชมพู
อืม
ครับ
มีเบิดเลยนี่ครับ
มีเบิร์ดเลยบ่ครับ
มีเบิดเลยครับยังบ่มีแต่ผู้จ่ายให้ครับส่ำนั้น
เป็นหยังคือมาเบิ่งมัน อ๋อ ไอพี่สั่งของอ่ะพี่
<laughs> เออนี่ครับ
โอ้นี่มีนี่เด้นี่
นี่ครับพี่น้อง
ข้าวก็มีพี่กินข้าวมั้ยล่ะ
แวะมาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ฮะ
ที่วนอุทยานพนมสวายมีกาแฟสดพร้อมเด้
เดี๋ยววันนายังลืม
อ